สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ หลังจากเมื่อเช้านี้ครับ บอสบิ๊กเพิ่นก็เปิดโตเพลงใหม่ครับพี่น้องนะครับ เพลงชื่อว่าบุญหัวแล้วท้าวนะครับพี่น้อง บุญหัวแล้วท้าวนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ FC นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องนะครับ ก็บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยร้องแซะอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ บอกว่าเนื้อหาเพลงแซะชัดๆนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าบ่เลิกบ่แล้ว คือแซะตั้งแต่เขาแท้ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เกิดดราม่าเยอะแยะมากมายนะครับ หลายคนหลายท่านนะครับ ก็สงสัยนะครับว่าบอสบิ๊กเนี่ยร้องแบบนี้แซะอีกฝั่งหนึ่งจริงหรือไม่นะครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดครับพี่น้องนะครับ หลายคนอาจสิบ่รู้หรือว่า FC เนี่ยเพิ่นอาจสิบ่รู้นะครับ บอสบิ๊กก็โพสต์เดือดแล้วก็ฟาดแบบซี้นะครับ บอกว่า สู้สิดราม่าบ่ได้นะคะ เพลงนี้มันแต่งตั้งแต่ปี 61 ซั่นพี่น้อง ป๊าด แต่งตั้งแต่ 5 ปีที่แล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่บ่ทันเลิกกันซั่นว่าพี่น้อง แล้วบอสบิ๊กก็แฮชแท็กบอกว่าบุญหัวแล้วท้าว แต่งโดยเต๊ะ ตระกูลตอนะครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ดักทางอีหลีครับพี่น้อง ดักทางคนที่มาแซะไว้นะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่บางคนเนี่ยก็เข้าใจว่าเพลงเนี้ยแต่งขึ้นมานะครับ ใหม่ๆนะครับ เพิ่งแต่งขึ้นมาเพื่อแซะอีกฝั่งหนึ่งหรือไม่นะครับ อันนี้บ่แม่นครับพี่น้องนะครับ พอรู้ความจริงเนี่ยถึงกับเงียบแล้วก็หงายเงิบไปเลยพี่น้องนะครับ หลังจากที่กำลังว่าสิแซะบอสบิ๊กอยู่ดีๆครับพี่น้องนะครับ เพราะว่าเพลงเนี่ยถ้าเป็นปี 61 เนี่ยก็ตั้งแต่ 5 ปีที่แล้ว ปีนี้ปี 665 นะครับพี่น้อง 5 ปีที่แล้วตั้งแต่บ่ทันเลิกกันนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ เอา นั่นแหละครับ หลังจากนั้นบอสบิ๊ก FC บอสบิ๊กเข้าไปคอมเมนต์นะครับ คนจะปังดังตลอดนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าจื่อบ่ เข้าใจไว้ซะ บัดนี้เนี่ยไร้ค่าไร้ราคา เขาไปถึงไหนแล้วจะกลับมาแซะทำไมนะครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง อีกคนหนึ่งก็บอกว่าใช่ค่ะ เพลงน้องเต๊ะแต่งเก็บไว้เยอะเลย ขอให้ปังๆนะครับ น้องบิ๊กนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าได้ฟังแล้วสนุกมากๆค่ะนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่ายิ่งดราม่ายิ่งดังว่าซั่นพี่น้องนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าคนมันสีดำแบบนี้แหละน้องบิ๊ก 100 ล้านวิวเลย ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอคติสุดๆ เขาร้องเพลงหยังก็ว่าเขาแซะเนาะซั่นพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ ที่จริงเนี่ยคอมเมนต์ไปในทางเดียวกันครับ บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยบ่ได้แซะเด้อนะครับ แล้วก็เป็นใดล่ะ รู้ความจริงแล้วล่ะ เป็นใด ห้ามแซะเด้อบัดนี้ เพลงนี้บ่ได้แต่งมา เดือน 2 เดือนเด้ แต่งได้ 5 ปีที่แล้ว ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ เอา เกิดหยังขึ้นครับพี่น้องนะครับ เอา เพลงใหม่ผู้ใดยังบ่ได้ไปฟังก็ไปฟังได้เด้อพี่น้องนะครับ ตอนนี้วิวกำลังขึ้นครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเลยข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ครับ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตดีๆ เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ